NI Power Black and Shine น้ำยาเคลือบยางดำเงา สุดยอดนวัตกรรมใหม่แห่งการดูแลรักษายาง NI Power Black and Shine เป็นน้ำยาที่ใช้เคลือบเงายางรถยนต์ เพื่อความดำเงา มันวาว ให้ใหม่เหมือนเปียกอยู่ตลอดเวลา พร้อมการปกป้องเนื้อยางไม่ให้แตก สีซีด แข็งกระด้าง และไม่เกาะถนน ช่วยปรับสภาพและรักษาเนื้อยางให้ยืดหยุ่น และถ่ายเทความร้อนได้ดี จึงช่วยยืดอายุของยาง และยังป้องกันการเกาะตัวของน้ำ น้ำมัน ฝุ่น ดินโคลน ไม่มีส่วนผสมของสารขัดล้าง จึงปลอดภัยต่อยาง ล้อแม็ก สีรถ และวัสดุทุกประเภท ใช้เคลือบล้อแม็กเพื่อให้ล้างคราบสกปรกออกได้ง่าย และยังใช้ได้ดีกับกันชนที่มีวัสดุเป็นยาง วิธีใช้ ล้างล้อยางให้สะอาด เช็ดยางให้แห้ง แล้วฉีดน้ำยาลงบนยาง ใช้ฟองน้ำลูบให้ทั่ว เพียงเท่านี้ยางของคุณก็จะเงางามเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลา NI Power Black and Shine.